อันนี้นอกเรื่องนิดนึงมีคำถามเขาบอกว่าเฮ้ยปกติเนี่ยเรารับถ้าโจมตีแคบๆเนี้ยมันจะมีแรงเหรอใช่ไหม ผมถามก่อนทำไมต้องกว้าง หลายคนบอกเฮ้ยต้องกว้างจะมีแรง เดี๋ยวผมอธิบายการทำงานนิดนึงแล้วกันปกติการออกอาวุธเราใช้โครงสร้างถ้าเกิดได้ดูคลิปเรื่องเกี่ยวกับการออกอาวุธของเราทุกคนที่เคยมาเรียนจะรู้ผม mention เรื่องโครงสร้างเยอะมากเน้นเรื่องโครงสร้างเยอะมากเพราะอะไร ปักหลักนิดนึงครับพี่ ถ้าต้องเงื้อถ้าต้องกว้างผมไม่เถียงว่าเงื้อมันสะสมพลังงานได้ดีกว่าแต่ถ้าโครงสร้างคุณไม่ถึงก็เท่านั้นเนี่ยผมเงื้อเต็มที่นะไหล่ไม่ขยับ เงื้อ ส่งไหล่นิดนึงด้วยมันยังไม่แรงเลยในขณะที่ผมแคบๆแต่ผมเน้นส่งไหล่ส่งสะโพกให้เยอะขึ้น มันใช้กล้ามเนื้อมากส่วนกว่าแรงก็เยอะกว่าแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเฮ้ยจะต้องกว้างหรือจะต้องแคบ มันแคบเพราะว่าถ้ามันแคบผมรับโจมตีพร้อมๆกันได้เลยแล้วมันกันยากกว่าผมเงื้อมาใครก็เห็นไม่หลบก็กันมีอยู่2อย่างผมอยู่แค่ตรงนี้อย่าครับอย่าครับใจเย็นครับแล้วยัดโผล่ไป มันแรงประมาณหนึ่ง อย่างน้อยก็พอซื้อเวลาให้ทำลูกอื่นต่อได้แต่ถ้าเกิดกันแล้วยัด ไม่เกิดอะไรขึ้น หรือเขาก็กันแต่ก่อนจะถึงก็โดนกันแล้วหรือเขาหลบมันก็ไม่จบสักที นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราไม่โจมตีกว้างนะครับเพราะมัน เห็นง่ายแล้วก็บางทีมันก็ไม่ได้แรงอย่างที่คิดเสมอไปถ้าหลักการพื้นฐานเราไม่ดีพอแต่ถ้าเกิดหลักการพื้นฐานเราดีพอเราเงื้อได้ไหมเงื้อได้แต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นผมก็เงื้อนิดนึงแล้วก็ยัด มันก็จะแรงแล้วนะครับแต่ไม่เกี่ยวว่าจะต้องกว้างหรือแคบสำคัญที่ว่าคุณใช้ โครงสร้างดีหรือเปล่าเป็นหลักนะครับ